ถั่วพูครับ ครับ ถั่วพูนอนนะลูก ถั่วพูครับ ง่วงนอนไหมครับ ถั่วพูลูกใครครับ ถั่วพูเป็นลูกนางฟ้า แม่อยู่ไหนครับ แม่ถั่วพูอยู่บนสวรรค์แล้วครับแม่อยู่บนดาวแมวนู่น มีพี่น้อง3แมว พี่น้องอยู่ไหนครับ พี่น้องก็ไปดาวแมวหมดแล้วครับ ตอนนี้เหลือถั่วพูอยู่แมวเดียวแล้วครับ ผักบุ้งไปดาวแมวแล้ว บ่าวโลโกก็ไปดาวแมวแล้ว ถั่วพูเดี๋ยวผัดนะ ถั่วพูครับ ทำไหมลูก ถั่วพูเลยได้นะ ถั่วพูฟังเสียงไก่ลูก เสียงไก่อยู่ตรงไหนครับ วันนี้นอนอ้อนได้แล้ว วันนี้ซนไม่ไหวแล้วครับ กินอิ่มจะนอนแล้วครับ อ้อนอย่างเดียวครับ เกาค้างให้เขาหน่อย ถั่วพูชอบอ้อนครับ ไม่มีแม่อ้อนแล้วครับ ฝนตกนอนบ่ายแล้ว วันนี้จะไม่ได้สวนที่ถั่วพูครับ ถั่วพูรับจริงเหรอ รับเลยนั่น เดี๋ยวจะเอาข้างให้ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ชื่อช่องซันมาซันมาครับผม ถั่วพูขออ้อนก่อนนะครับ นี่นี่นี่ ใครอยากรู้ว่า ถั่วพูกินอะไรเป็นอาหาร กดติดตามช่องไว้นะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอาหารถั่วพูครับ รับวันนั้น เอาเบานี่ เบานี่ รับ เสียงแมวกรน ฝั่งนี้ก็หลับ แบงค์หลับอยู่ฝั่งนี้ อากาศดีฝนกำลังตกโปรยๆค่ะ กรนแล้วฝั่งนี้กรนแล้ว เสียงแมวกรนได้ยินไหมคะ น่าจะได้ยินเสียงบ้างนะ หลับแล้วไม่ควรแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ